ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต เนาะ อ๋อ ได้ได้สิบคนเชิญเลยครับอาจารย์เชิญอาจารย์เข้าไปนะนั่งรอเลยครับ แต่ว่าแต่ว่าผมฝากไว้เลยนะ
ยืนได้ผมยืนได้
เราเราก็ทราบเรื่องว่ามี คำสั่ง
หลังจากที่คือคือคือว่าคือพวกเราเป็นคณาจารย์จากมีจากคณะมนุษยศาสตร์นะครับจากคณะนิติ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใช่ตำรวจหรือไม่ซึ่งที่เราไม่แน่ใจแต่ลูกศิษย์ก็รู้สึกไม่สบายใจ เราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะติดต่อทางตำรวจว่าติดไปแล้วเลยเจ็ดคน
ครับ
ตอนนี้ก็เลยมันอยู่ในภาวะคลุมเครือ ว่าตกลงเป็นใครกันแน่ว่าทางที่ดีก็คิดว่าจะมาที่สภ.เมืองเนี่ยครับเพื่อมาคุยเพื่อให้ทราบว่าคนที่ถูกออกหมายจับเนี่ยเป็นใครแน่แล้วเราจะได้ให้มีการต่อสู้ในทางคดีเกิดขึ้นนะครับก็เลยที่มาวันนี้ที่มาสภ.เมืองเชียงใหม่ก็ด้วยเหตุนี้ครับ
คือคือให้ให้ทำเป็นหนังสือมามันเป็นความลับ
คือคือเราอยากอยากทราบแค่เรื่องหมายจับเพราะว่าหมายจับเนี่ยเราคิดว่าสิ่งที่เรากังวลคือเป็นแบบนี้ครับ
เขาเคยเคยได้รับหมายเรียกนะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
ครับ
ให้ให้ให้ทาง
คือผมก็เรียนกฎหมายนะครับเป็นอาจารย์สอนกฎหมาย คือผมคิดว่าการออกหมายจับเนี่ยคือผมคิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจถ้าทำงานตรงไปตรงมาผมคิดว่า
มารับทราบ อันนี้คือวินวินทั้งคู่
เนื่องจากว่าทั้งหมดในที่นี้เนี่ยเป็นสมัครใจเป็นนายประกันให้กับนักศึกษาของเรานะคะทีนี้เนี่ยในฐานะที่เราพร้อมจะมาเป็นนายประกันเราอยากทราบว่าเราจะต้องเตรียมผิดชอบ ออกหมายจับหมายจับเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ท่านนั้นเนี่ยรับปากกับเราว่าจะ ยินดีเปิดเผยนะคะยินดีจะบอกว่า
งานนักศึกษามา
มีมีหนังสือหรือมีอะไร
ไม่มีหนังสือครับแต่ว่าเป็นในชั้นศาล
ในกระบวนการทางนายประกันได้ทราบว่าหมายจับนั้นมีรายชื่ออะไรบ้างนะคะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นนักศึกษาของเราและเนี่ยประกันให้กับนักศึกษาเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า หลังจากที่มีหมายจับแล้ว
ก็หนังสือก็ทำตรงนี้เลย
อ่าเดี๋ยวทำตรงนี้เซ็นตรงนี้เลย
ได้ยื่นเลยครับ
ตอนนี้เลยครับตอนนี้เลย
ใครมีกระดาษไหมเดี๋ยวผมขอเขียนเลย
นั่นคือหนังสือแล้ว
จะได้เป็นหนังสืออย่างเป็นทางการ
ดูผม
อีกแผ่นหนึ่งเขียนรายชื่อเลยนะคะ
<laughs>
เรายื่น
ครับ
แล้วจะได้คำตอบเมื่อไหร่ ผมไม่มีผมผมติดต่อดิงแต่ว่าดิงดิง ผู้กำกับข่าว เรายื่น
ครับ
แล้วจะได้คำตอบเมื่อไหร่ ผมไม่มีผมผมติดต่อดิงแต่ว่าดิงดิง ผู้กำกับข่าว เดี๋ยวเดี๋ยวขอใบตอบไม่ต้องก็ได้ต้องมีชื่ออยู่นี่เลย
อันหนึงก็คือว่า นับตั้งแต่วันพฤหัสมาเมื่อวานนี้วันศุกร์ตอนบ่ายและคนที่มีรายชื่ออยู่ในหมาย
เราหวังว่าจะเป็นแบบนั้นครับเพราะว่า
ค่ะ
พวกเราพวกเราพวกเราหวังว่าเพราะว่าอย่างน้อย
เพราะเพราะในในส่วนของวันวันนี้เนี่ยวันเสาร์วันอาทิตย์
ขอขออนุญาต คือ การขอหนังสือได้เป็นหนังสือก็หนังสือก็ทำตรงนี้เลย
อ่าเดี๋ยวทำตรงนี้เสร็จเลย
ทำทำยื่นถ้ายื่นไว้เลยครับ
ตอนนี้เลย
ทำ
ตอนนี้เลย
ได้กระดาษนะ
ได้
อีกอีกอันหนึ่งคือที่ที่เรามาวันนี้ที่เป็นเช้าวันเสาร์เนี่ยนะคะก็คืออีกส่วนหนึ่งเราก็อยากทราบ เอ่อเรียกได้ว่าในทันที
การเป็นเขียนรายชื่อเลยค่ะ จะได้
เออเขียนรายชื่อ
จะได้มาประกบกันนะคะ
เขียนยศตำแหน่ง
ที่สอง
ขออนุญาตครับท่านในระหว่างที่ที่รอถามนิดเดียวครับคือระหว่างที่รอหนังสือตอนนี้ อยากคืออยากจะทราบว่าทางตำรวจเนี่ยมีรายชื่อของนักศึกษาที่ เตรียมหลักฐานนะครับเพราะว่าเราไม่อยากจะให้ ในคดีที่เกี่ยวกับเรื่องการชุมนุมทั้งหมดนะครับ
ตอนนี้ก็มีเฉพาะคดีที่ที่ร่วมกับบางแค
ครับ ที่ท่าแพอ๋อเพราะฉะนั้นคือรายชื่อนี่คือเดี๋ยวอาจารย์สมชายส่งให้เสร็จปุ๊บก็สามารถทราบได้ทันที
เดี๋ยวผมจะนำเสนอผู้กำกับนะตอนนี้ผู้กำกับท่านไปประชุมที่ภาคเหนือ
ครับ
ตำราเรียนถ้าเป็นแบบนี้คือการออกหมายจับโดยไม่ชอบความ
คือมันจะขึ้นอยู่กับฐาน
คือตอนนี้ผมเข้าใจว่าในหลายคดีตำรวจ
ทำไมไม่มีเป็นหมายเรียกออกมาชัดเจนนะครับมันประสิทธิ์ไม่ทราบถึงว่ามีตัวมีหมายเรียกแต่ท้ายที่สุดกลายเป็นหมายจับใช่ไหมครับ
แจกการสื่อ
ตอนตอนนี้ท่านผู้กำกับไปประชุมอยู่ไม่ทราบนะครับ
ครับ
แล้วจะได้คำตอบสักเมื่อไหร่
ติดต่อมาก็ได้ไม่ไม่เลยครับ
เมื่อเช้าเห็นผู้กำกับว่ามีมีอาจารย์โทรมาใช่ไหม
ไม่ใช่
ถามนิดนึงครับคือไม่ไม่รู้เรื่องกฎหมายกับนักศึกษาเราเพราะนักศึกษาเราไม่ได้เป็นโจรนะครับ
คือหมายหมายจับนี่มันได้ถูกออกไปทั่วประเทศนะครับ ครับทุกประเทศ
หรือไม่เราก็ต้อง
เราเราถึงต้องการ
ทางทนายของอานนท์และประสิทธิ์เนี่ยไปพบกับทาง นะคะแล้วก็ท่านก็ ยังไม่ได้เปิดเผยรายชื่อทั้งหมดนะคะทีนี้อันนั้นคือวันศุกร์บ่ายนี่คือวันเสาร์เช้าเราก็มาติด
บางคนเนี่ยเราคิดว่า เราไม่ได้เป็นผมคิดว่าลูกศิษย์เราไม่ได้เป็นโจร แล้วลูกศิษย์เรายินดีจะสู้คดีเพราะฉะนั้นคือที่เรามาพบวันนี้ผมคิดว่าเพราะว่าเราหวังว่าถ้าเกิดก่อนที่เราจะได้รายชื่อเนี่ยเราก็คิดว่าไม่น่าจะมีการจับกุมเกิดขึ้นครับ
ผมจะรีบเสนอ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พอดีได้รายชื่อเป้าหมายต่อไปแล้ว